เจอแล้ว มี ตัวผึ้งตัวนี่ตอม ชอบ จะได้มาตอมเยอะๆ ผักและผลไม้จะได้ ติดลูกดีๆ เอาอีกเอาอีก ต้นใหญ่ๆหน่อย เต็มรถแล้วเนี่ย ที่จะพอปลูกไหมเนี่ยเห็นอันนี้ก็อยากได้ไอ้นนก็อยากได้ สวยนะ สีไหนดี สีขาวสีบานเย็น สวยดี สีขาวสักต้นเนาะ สีขาวต้นหนึ่ง สีบานเย็นต้นหนึ่งก็แล้วกัน ต้นผลไม้ก็อยากได้ ต้น สูงแท้ เนี่ย ลูกเจ้าสี่ต้นนี้ด้วย โอ้โหนี่ต้นต้นเพ ต้นแพต้นเปีย มาเริ่มเลย เต็มรถเลยค่ะ เกือบใส่ไม่ได้ ทั้งดินทั้งต้นไม้ ต้นเล็กต้นน้อย แต่ต้นอ่า ต้นอันเนี้ยต้นปาล์มเนี่ย ต้องใส่ไปแบบนี้ค่ะ มาลุ้นกันว่าถึงบ้านแล้วจะจะรอดไหม เอ่อว่าถึงบ้านแล้วจะเหลือไหมเนี่ย มีลูกแถมไปด้วยลูกหนึ่ง นะคะ
Karretje.
ถึงบ้านแล้วเฮ้ยปากไก่ยังอยู่ไหม ยังอยู่ยังอยู่ ฝนลงแล้วทีนี้ ทำการปลูกแล้วค่ะ มีของแถมด้วย ขม อร่อยเลยเนี่ย งานต้น น้องแมวช่วยด้วย Kijk naar de kat. Richard, die help. โอ้
Even aan het bemesten.
ใส่ปุ๋ยให้นะคะ โอเคจะได้ไม่ต้องซื้อปุ๋ยใช่ไหมลูก แหมไม่อายเลยนะ นั่นไง ถมถมถม เก่งมาก เสร็จแล้ว รดน้ำเรียบร้อย สวยดีนะใส่เปลือกไอ้ยา เปลือกกาแฟไปเนี่ย สีฟ้าสวยงามเชียว นี่คือมุมนี้ เอาต้นกล้วยมาวางด้วย กล้วยน้ำว้านะคะ มีน้องลิง น้องลิงนั่งปวดหัว ก็มีตรงนี้ ตรงนี้เอาลาเวนเดอร์สีขาวมาลง ตรงนี้ก็เป็นต้น ผลไม้ ต้น ปาล์ม มีอยู่สามลูก ตรงนี้ก็ ถ้าเขาเป็นดอกนะ ดอกก็จะ แตกเต็มเนี่ยเลยบริเวณเนี่ย มันยังเล็กอยู่เนาะ สำหรับตรงนี้ ก็จะแตกเต็มนี่เหมือนกัน ลาเวนเดอร์ ทุ่งลาเวนเดอร์น้อยๆ พร้อมด้วยต้นไม้นะคะ ดอกขาวๆสวยๆเลย น่ารักน่ารัก นี่ก็เหมือนกัน ทุกปีเขาก็จะกลับมานะคะ แล้วเขาก็จะเต็มเนี่ย ใต้ต้นไม้เนี่ย อันนี้ก็สวยงามน่ารัก อันนี้มีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ปีหนึ่งละ ชอบสวยดีก็เลยไปซื้อมาเพิ่ม นะคะ อันนี้เพิ่งปลูกไป ปีหน้าเขาก็จะโตแบบเนี้ย แล้วดอกก็จะดกแบบเนี้ย น่ารักดีนะ นี่ค่ะสวนคร่าวๆผลงานของวันนี้ ขอบคุณนะคะที่รับชม เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ